ทางไหน พวกโตสามคนเนี่ยมาจากทางไหน
อันนี้ขามบันวังครับ
ขามบันว่างขามมาถือบ่
เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องลาวนี่ก่อนเพราะว่าน้องลาวบ่มีไอ้ใบแต่ว่าน้องคนนี้มีใบยับเยีย
อันนี้มีใบมั้ย
มีใบยับเยียแม่น
ไอ้บ่มีใบ
มีใบสามคนเนี่ย
สามคนบ่มี พวกโตมาจากไหนให้ถามก่อน เขามาทางไหนของทางไหน มาถูกต้องบ่ มาถูกต้องไหม ฟังภาษาไทยหรือฟังภาษาลาวออก ภาษาลาว ใช่มาถูกช่องทางไหม บัตรขาว บัตรขาวอยู่ได้กี่วัน3 วันมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ มากี่วันแล้ว มาอยู่นี่กี่วัน บัตรขาวอยู่ได้3 วันเรามาอยู่นี่กี่วันแล้ว ฮะ 3-4 เดือน แล้วมันถูกไหม ไม่ถูกก็คือผิดเนาะ แล้วนี่ล่ะ มากี่วัน มีอะไรมาบ้างมีบัตรขาวไหม ไหนบัตรขาว ไม่ได้เอามา ใช่หมด ไม่มีพาสปอร์ตก็ไม่มีปัญหาหรอกนะเราจะยืนยันตัวตนได้ว่าเรามาถูกต้องนะครับ 6 มิถุนา ก็นี่ก็ได้อยู่นะครับ ว่าเราสามคนต้องเข้าใจกันเนาะ
ก็ไอ้รถครับ รถนี่ซื้อมาจากนาบอนแต่ว่ามันเป็นรถขโมยมาขาย
โน่
ไม่มีใบทั้งสองคัน เขาขายให้น้องเขาแต่ว่าเป็นร้านซ่อมรถนาบอน ทั้งสองคันซื้อมา20,000
อะไรกัน เอาง่ายๆ แต่ว่ามันผิดเราก็ต้องว่าไปตามผิดเพราะถ้า พวกผมไม่ทำเนาะนายกก็ได้เลยมาตรา157นะครับ
เอาอันรถไปเอา เอกสารมาไป เอาไว้ใส่
ก่อน
เอกสาร มันต้องเอาไว้ตัว
รถ
แต่สิไปคนเดียวแล้วย้าน
ไอ้
เดี๋ยว
นี่ล่ะฟังก่อนตัวนี่เอาไปไว้เถียงหน้าบ่เถียงหน้าของไอ้นายกเนาะทั้งสองคนเนาะเพราะว่าเมื่อตัวพักอาศัยอยู่ของหน้านายก โอเค
ผมเข้าใจอยู่ผมว่ามันเพราะว่าผมเห็นไปต่อหนองคายไปต่อหนองคายตลอดนะ
นี่ผมกับว่า
ผมก็คิดว่ามัน
ผมอาจจะรู้ว่านายกอาจจะไม่รู้เรื่องหรอก
อันนี้ผมรู้อยู่อันนี้นี่ว่าแม่นนั่นมีบัตรคือกัน
นะครับ
ถ้าคนบ่มีบัตรนี่ผมสิบ่เอา
ครับ
อันนี้มันเป็นลูกน้องของลูกน้องลูกสาวผม
ครับผม
ผมรู้อยู่ตะกี้ผมก็เป็นกำนันผมปราบตลอดเรื่องบ่มีบัตรนี่
แต่ว่ามันไม่มีก็ต้องว่าไปตามนั้นนะครับครับ เนาะ โอเคนะครับ
ย้ายแล้วครับว่าจ้างกับไอ้พ่อน่ะรู้จักว่าเขามีบัตรไม่มีบัตร
อืมก็จะ
ครับแต่ว่าจะอธิบายข้อกฎหมายให้ฟังว่าก่อนที่เราจะรับใครเข้ามาทำงานโดยเฉพาะคนต่างด้าวเนี่ยนะครับก็ขอให้ นายจ้างตรวจสอบนะครับตรวจสอบ ประวัติของผู้จ้างก่อนสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่า มันอาจจะมีความผิดร่วมนะครับเพราะว่า กับการอุปการะบุคคลต่างด้าว แต่ถ้าเขามาถูกกฎหมายคงมีปัญหาครับแต่ถ้าเขาเข้ามาถูกกฎหมายไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเขามาไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันจะความผิดนายจ้างด้วยครับแล้วก็การอุปการะของเขาพูดอะไรต่างๆเนาะให้พูดเข้าใจแต่ว่าในตอนนี้ผมก็จะละไว้ว่า เนี่ย เนาะไม่รู้โอเคนะไม่รู้แต่ว่า
ถามเนาะ
ตามนี้นะครับท่านนายกครับ
แล้วส่วนนั้นเอกสารรถอะไร
เอกสารรถก็หามายืนยันครับแค่นี้เองไม่มีปัญหาอะไรจะจอดไว้ใช้กับว่า
ผมไปเอาไม่ก่อน
ครับ เราเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ เดี๋ยวไปถามพอมันมีที่อยู่หรอกแต่ว่าหันนี้เป็นสีมันก็ที่ ตามนี้ครับ ครับ ผมเข้าใจอยู่ว่าบ้านพี่น้องเนาะนายกกับมันก็ใกล้ เรื่องใกล้ก็ได้แต่ว่าต้องให้มันดีเนาะครับ ตามมัน ที่ศาสตร์อย่างมากง่ายกว่านี้ โอเคบ่น้องลา มาผิดก็ต้องว่าไปตามผิดเนาะ แต่ไม่มีระบุว่ารถหมายเลขเครื่องเท่าไหร่ ไม่มีหมายเลขทะเบียนด้วยนะครับ เนี่ยแต่ว่าขายตามสภาพจริงๆจะต้องอย่างน้อยก็ต้องมีสำเนาของรถคันนี้กลับมาด้วยเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเลย ขออนุญาตครับสัญญาแบบนี้ใครก็เขียนได้ เห็นไหมครับ เนี่ย ผมมีอย่างเลยครับ ไม่มีเลขทะเบียนกำกับ พยานกับบ่มี ผู้ซื้อก็ไม่เซ็น มีแต่ลงชื่อผู้ขาย มีอะไรที่ยืนยันเลย นะครับ ผมบ่ได้ว่ารถคันนี้จังใดแต่ว่าถ้ามีเอกสารยืนยันก็มารับได้นะครับขอให้เขาต้องไปจอดรอการตรวจสอบ นะครับ ตามนี้ ครับแต่มีเอกสารก็มาเอาได้เลยบ่ได้ว่าจังไหน เนาะ